สวัสดีครับ ช่างเอ๋ทำได้นะครับ คลิปนี้ก็จะมาเตือน ภัยนะครับสำหรับฤดูร้อนนะครับ ซึ่งอากาศร้อนนี่จะทำให้อุปกรณ์ต่างๆ โดยเฉพาะอุปกรณ์โซลาร์เซลล์นี่เกิดความร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นพวกแจ็คพวกปลั๊กนะครับที่ไม่ ต่อไม่ค่อยดีหรือไม่สนิทนะครับ หรือว่าใช้งานนานเนี่ยก็จะมีคราบสนิมคราบอะไรนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับแจ็ค อาร์ ซี โฟร์ นะครับ ที่เครื่องของช่างเอ๋นะครับ พอพักหลังนี่ทำไมไฟถึงใช้ไม่ได้ถึงสว่างนะครับ ทั้งทั้งที่แต่ก่อนนี่ ใช้ไฟก็สว่างนะครับ แล้วก็วัตต์ผลิตได้น้อยนะครับ ทั้งทั้งที่แดดเยอะนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มา ไขข้อข้องใจนะครับ ก็เลย มาไล่เอามิเตอร์วัดโวลต์ดูนะครับ โวลต์ทางฝั่ง พี วี ที่เข้ามานะครับ นี่นะครับ ก็จะได้สามร้อยสิบ เก้า สามร้อยยี่สิบสี่นะครับส่วน output ก็ปกตินะครับ ส่วน output ของเบเกอร์ก็ปกติ แสดงว่า เบเกอร์ดีนะครับแล้วก็ไล่ไปไล่มานะครับ เอ๊ะมันทำไมไม่ไม่ไฟไม่มานะครับปรากฏว่าสาย แจ็ค อาร์ ซี โฟร์ จากทางฝั่ง เส้นที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ บางครั้งนะครับเขาก็จะต่อดีไม่ต่อดีนะครับ พวกแจ็ค อาร์ ซี โฟร์ นะครับสังเกตดูก็จะละลายนะครับ ตัวนี้ไม่รู้ว่าเป็นมานานหรือยังนะครับ รู้สึกว่ามันจะ <laughs> เข้ารูปไปกับสาย cable tie ที่เรารัดนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ทำให้กำลัง ไฟที่ผลิตได้นี่น้อยลงน้อยลงน้อยลงนะครับ ประมาณ สองสาม เดือนแล้วนะครับซึ่งไม่ เอะใจนึกว่าหน้าหนาวนี่ผลิตไฟได้น้อยนะครับ ที่จริงแล้วมันเป็นที่สาย เอ็ม ซี โฟร์ ตัวนี้นะครับซึ่งไม่สามารถดึงออกได้เลยนะครับ ก็เลย ทำยังไงก็ได้คือให้ เราเชื่อมต่อ เข้าไป โดยไม่ผ่าน พวกแจ็ค เอ็ม ซี โฟร์ นะครับให้น้อยที่สุดนะครับ พวกข้อต่อเนี่ยทำให้น้อยที่สุดนะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหานะครับ นี่ครับ วิธีการแก้ไขก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราไม่ได้ดูนะครับ เกิดถ้าเราไม่ได้อยู่บ้านนี่เกิดมีไฟอาร์คนะครับ เพราะว่าไฟ ระบบอินเวอร์เตอร์ high volt นี่ไฟสามร้อย สี่ร้อยโวลต์นะครับ ก็สามารถอาร์คได้ทำให้ ข้อต่อที่เป็นพลาสติกนี่ละลายได้เกิดไฟไหม้ได้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เช็คดูบริเวณด้านบนหลังคานะครับ ที่แผงโซลาร์เซลล์ของเรานะครับ ที่มีต่อมาระหว่างอนุกรมแผงและขนานมานะครับ ให้เราดูนะครับ ถ้า ไม่มีเครื่องเช็คอุณหภูมิก็เอามือจับดูก็ได้ หรือเอาเอามิเตอร์วัดโวลต์นะครับ วัดไฟว่าเขา drop ลงไหม ขาเข้าขาออก drop ลงไหมนะครับ ถ้า drop ลงนี่ เราให้เรามือจับนะครับ อย่างตัวนี้นี่ร้อนมากนะครับ อุ่นอุ่นนะครับ ไม่ใช่ร้อนจัดอุ่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่ เราควรเปลี่ยนเลยนะครับ แล้วก็ข้อต่อสายไฟ ควรใช้หางปลาไม่ใช้หางปลาก็ใช้ตะกั่วบัดกรีก็ได้นะครับ เพื่อเพื่อความปลอดภัยนะครับในการ ใช้โซลาร์เซลล์นะครับ ยาม เข้าฤดูหน้าร้อนนะครับ ซึ่งแถวๆบ้านช่างเอก็ไฟไหม้นะครับมีบ้านเรือนประชาชนไฟไหม้เนื่องจากไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ ซึ่งเกิดจาก พวกเบรกเกอร์พวกสายไฟนะครับที่หมดสภาพนะครับซึ่งประกอบกับความร้อนของบรรยากาศก็ทำให้ มีไฟฟ้าลัดวงจรได้นะครับ มันขันน็อตนะครับ ขันน็อตพวกไอ เบรกเกอร์ต่างๆนะครับ ขันนะครับสักปีละครั้งก็ยังดีนะครับ เพราะว่า เมื่อเกิดความร้อนนะครับ พวกโลหะพวกทองแดงก็จะหดตัวขยายตัวไม่เท่ากันนะครับ ระหว่างพวก แจ็คปลั๊ก connector ทั้งหลายนะครับโดยเฉพาะไอ ตัวแบตเตอรี่นะครับ อย่างแบตเตอรี่ที่มี busbar นะครับ เป็นน็อตขันอย่างนี้นะครับ ช่างเอก็จะไล่มาตั้งแต่ประกอบใหม่ๆสองปีกว่าๆนี่ก็จะ พยายามขันน็อตนะครับ ซึ่งประกอบมาแรกๆเนี่ยขันน็อตอย่างแน่นนะครับพอใช้นานๆไปเนี่ยน็อตคลายได้ไงไม่รู้นะครับ <laughs> ขันไปประมาณรอบสองรอบเลยนะครับ ฝากให้เพื่อนๆที่ มือใหม่สมัครเล่นนะหรือมือเก่าๆนะครับ ที่ รับติดตั้งหรือติดตั้งเองนะครับ ฝากด้วยนะครับ เพื่อป้องกัน ไฟไหม้ นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามคลิปช่างเอ๋ทำได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ตัวปัญหา สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ